อย่าว่าเจอกันแล้วเถอะ ที่เดิมเลยสมัยทำคลิปแรกๆเลยนี่ เออ เอา ท่านโอ้โหไปไหน ไปไหนนี่
ขอตังค์ท่าน
ขอตอนไหน
นี่
ขึ้นรถไปเลยไปเอาตังค์ที่ร้านผม
ไม่ได้ไปร้าน
มาใกล้ๆไม่ได้ยินท่าน
ไม่ได้ไปร้าน
แล้วท่านจะไปไหน
มาขอตังค์ท่าน
ผมมาขอกันง่ายๆนี่นะ
เออ
โอ้มันน่าเกลียดเกินไป
มาเก็บไปไหน
ก็อยู่ดีมาขอเลยนะมันไม่ได้ทำอะไรมาของ่ายๆไง
โอ้ขอก่อนไม่ได้นี่
ขอกี่บาทเอาว่ามาเลย
ให้กี่บาท
อยู่ที่ใจท่านเลยกว่าจะเอากี่บาท
ให้กี่บาทก็ได้ผมจะซื้อของกินหิวข้าว
เอ้ย โอ้แน่จริงเหมือนกันนี่หว่าเอ้ยใจแลกใจไปเลย
เออ เออ
เอาไป2 บาท
โอ้ย2 บาทซื้อไม่ได้หรอก
อ้าวก็ท่านว่าแล้วแต่ผมไง
มันซื้อไม่ได้เดี๋ยว2 บาท
เอาท่านเอากี่บาท
ให้กี่บาท
แบบใจแลกใจเลยไหมล่ะ
เออ
วัดกันไปเลย
เออ
ไป4 บาทไหม
เออ4 บาทก็ได้
ซื้ออะไร
ซื้อน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็กี่บาท
ถ้าให้กี่บาทให้น้อยเถอะ
เอาก็ใจแลกใจไงวัดไปเลยอยู่ที่เอาอยู่ที่ตัวท่านดีกว่าท่านต้องการเท่าไหร่บอกผมมา
ได้ได้ท่าน
แล้วแต่ใจผม
เออ
วัดกันไปเลย
เออ
เอาไป4 บาทไหม
เออได้
ได้ไหมล่ะ
ได้
ซื้ออะไรกิน
ซื้อน้ำเปล่า
โอ้ยไม่ต้องซื้อผมมีน้ำอยู่เดี๋ยวผมมอบให้เลย
มันนี่มันมีขายอยู่เซเว่นนี่
น้ำเปล่า4 บาท
เออ
นี่ซื้อได้เหรอ
คนละ5 บาท
เอาขาดบาทนึงเดี๋ยวทำไง
ไม่มีแล้ว
อ้าว
เพิ่ม
เพิ่มยังไง
มีอยู่ผมมีอยู่กันมีอยู่บาทหนึ่งเนี่ย
ไหนมีกี่บาทท่านมาไหนดู
มี 2 บาท
เดี๋ยวจะได้รวมกันไปรวมกันไป
เออรวมกันช่วยกันนี่
ช่วยๆกัน ไหน
2 บาท
เออสองแล้วผมนับของผมก่อน รวมกันซื้อน้ำก่อนเลยโอ้ท่านไม่เอาน้ำของผม
ผมซื้อกิน
อ๋อไม่เอาไปกินของคนอื่นเกรงใจนะ
เออ เออเกรงใจเขา แล้วก็ด่า
เจอแล้ว1 บาทแป๊บนึงท้ายเรื่อยๆท่านแป๊บนึงมันน่าจะหลายกระเป๋าอยู่ สรุปท่านเอากี่บาท
5 บาท
5 บาทตอนนี้ท่านมีกี่บาท
3 บาท
5 บาท ให้ผมให้อีกกี่บาทตอนนี้
2 บาท
รวมกันเป็น
5 บาท
แล้วท่านไปซื้อน้ำขวดละ
5 บาท
ได้กี่ขวด
ขวดหนึ่ง
บุหรี่ล่ะ
บุหรี่ไม่มี
บุหรี่ไม่มีโอ้ยท่านผมโอ้ยเจอแล้วบาทนึง อ๋อ
ขาดอีก
กี่บาท
ขาดอีกบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง แม่ท่านผมไม่ได้พูดเล่นด้วยนี่ท่าน มันไม่มีจริงท่านมันต้องไปเอาที่ร้าน
โอ้โห การเล่นการไก่ทางร้าน
ฮะ
ร้านอะไร
ร้านขายรถไง
ผมไม่ได้ไปเล่นนั้น
ไปเดินผ่านไหมล่ะเดินไปเอา
ไม่ได้ไปเดินผ่าน
โอ้ท่านด่วนไม่มีจริงดิ
ได้แบงค์ร้อยใครเนี่ย
ไหนไม่ใช่แบงค์ร้อย ไม่มีไม่ได้โกหก
ไม่มีตู้ATM
มีมันเป็นบัตรATMไม่เฉยต้องไปกดเอาท่าน ขึ้นไปไปขึ้นไปแล้วก็ไปเอาที่ร้านผม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องขึ้นหรอก
ท่านนั่งหลังก็ได้ผมไม่เอาท่านไปไหนดอก
ผมไม่ได้ไป
มันจะได้กินในกี่บาทนับดูท่าน
นี่ 4 บาทขอให้เพิ่มบาทหนึ่ง5 บาท
เฮ้ยนี่ไงเจอพอดีโอ้ เยอะเลย เหรียญนี่ หันไปเจอพอดีท่าน เอาหมดเลยไหมล่ะ
ฮะ
เอาหมดเลยไหม
โอนนะ โอนไปไหน
สแกนหน่อยโอนได้ไหม
ได้
สแกนของไหน ไหน
ของท่านของท่าน
สแกนเข้าไหนเหรอ
ของท่าน
ให้ผมสแกนให้เนาะ
เออ
ไปที่ไหน
ร้านนี่
ไปดิล่ะ
ไป
ไปทางไหน
หน้าบ้านคุณร้านของ
งั้นท่านขึ้นมาเลยผมต้องวนรถไปไกลเอาร้านเนี่ยใกล้ๆนี่
ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปร้าน
นี่ร้าน
ผมจะกลับแล้ว ผมไม่ได้ไปผมขอ5 บาทซื้อน้ำเปล่ากิน
สรุปท่านเอากี่บาท
บาทเดียวอีกบาทเดียวไข่บาทเดียว
โอ้ที่จริงผมก็เหลือน้ำไปเลยเอาหม้อให้ท่านอยู่
นะ
ได้ไหมเย็นอยู่พอได้อยู่
ได้ได้
พอยัง
ยังฮะต้องบาทหนึ่ง5 บาท
ผมต้องไปกดเงินเพิ่ม
เออท่านไม่กดอ่ะท่านกดได้
ผมกดได้แต่ว่าเนี่ย
เงินท่าน
ผมต้องไปกดตรงเนี้ยเนี่ย
เออ
ขึ้นท่านขึ้นมาเลย
ผมไม่ต้องไปผมไม่ได้ไปร้านผมไปนี่ไปซื้อเซเว่นนี่
ตอนไหน
ตอนนี้5 บาท
นัดเจอกันไปเลย
ไม่ได้เจอแล้ว ข้ามบ้านแล้ว
อ๋อได้ก็กลับไปเลย
เออ5 บาท
ผมว่าไม่พอหรอกเอางี้ผมให้ท่านหมดเลยเอานับรวมเอาท่านเอาอย่านับดูก่อน
เออ
ให้มันครบ นับกี่บาทจะได้แบ่งกัน
4 5 6 7 8 9 10 12 บาท
12 บาท
ได้2 ขวด
เฮ้ยได้2 ขวดเด
เออ
ไปมาได้เกินกำหนดเด
เออ
เป็นนโยบายของใครเนี่ย
ของท่าน
เฮ้ย ท่านพรรคไหนนี่ท่านว่าท่านจะเลือก
ผมอยู่บ้าน
ไม่ใช่ท่านเลือกพรรคไหนตอนนี้เขาจะเลือกตั้งแล้ว
อ๋อเลือกสสในวิน
เนวินเฮ้ยท่านจะให้สสเนวินเป็นนายกเหรอ
เออเป็นนายก
เอาถ้าไม่เอาลุงแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เอาลุงแล้วเนี่ยลุง ตู่
ลุงตู่เอาลุงตู่แกก็อยู่บ้านแกเลย
ประวิตรเหรอ
เออผมวิ่งขับรถอยู่ผมไม่ได้ทักกัน
ไม่ได้ทักกันเลย
เออแกก็มาทักสิ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้สิ
อ้าว
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผม
ผมว่าบ้าทหารเก่าเนาะ
เออ
พวกทหารเก่า
เออ หายเขาเว้นจำมา
เรือนจำพวกรองการของเปรม
เปรม
ฝั่งของเปรมผมบอกว่ามีแต่หนักหนักโหดถ้าท่านได้ไปอยู่นั่นนะผมบอกเลย หนักหนักทุกราย
นี่
ออกมาลายสักโหดทั้งนั้นเลย
นะ ผมจากบ้านผมวิ่งนี่
ประวิตรสั่งให้ท่านเนี่ย
เออ
ลายสักอะไร
เราไปหลักฐาน
สักเป็นหลักฐาน หลักฐานเรื่องท่านโดนคดีอะไร
ไม่ได้โดนคดีอะไรไม่มีคดีตัว
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ท่านเหรอ
เออ
เฮ้ยท่านป่วยนี่
ป่วย
ป่วยเป็นอะไร
ไปลูก
เฮ้ยท่านเป็นโรคอะไรเนี่ย
ไม่รู้จะแน่
ฮะ
จะลูก
ติดโรคอะไร
หลายลูก
ไปตรวจเจอไหมล่ะ
เออ
เจอโรค เฮ้ยอย่างงี้ตัวป่วยหนักหนักผมไปส่งท่านโรงพยาบาลไหมล่ะ
ไม่ต้องไป
ไปเองได้
ไปเองได้
โอ้แล้วเมื่อกี้ท่านจะเดินไปไหนเมื่อกี้ท่านจะเดินไปทางนี้เลย
ฮะ
เมื่อกี้ท่านจะเดินไปทางนี้
ไม่ไปแล้ว
ได้เงินแล้วไม่ไปเลย
จะไปซื้อน้ำ
โอ้ไม่สมกับเป็นท่านฤาษีเลย
ท่านใจยายผมกินแล้วผมไปกินแล้ว
ผม จะหมดยังยา
หมดแล้วมีไหมล่ะ
โอ้ผมกลัวแบบท่านแบบเดินร้อนหำรอดอีกไงไม่เอา
ไม่นี่
เดินคนเราเขาว่าเฮ้ยใครมาเดินหำรอดนี่เสียชื่อเสียงอีก เป็นท่านคิดว่าจะเดิน
เฮ้ยยานั่นไม่ใช่
ผมเอายาเลยท่านกิน
ยาแค่เคยผมกินกับเจี๊ยบไง
ไอ้เจี๊ยบอ่ะ อันนั้นไอ้ปะเงียม
เงียมบุ้มเงียมก็อีกไม่นึงไม่ได้นี่
ผมกลัวท่านรับยาไม่ไหว
ฮะ
ฮะ
คุณไม่มียากิน
ผมกลัวแบบท่านรับไปแล้วแบบสมองท่านพลิก
ไม่พลิกหรอกน้องเขาลิงไม่พลิก
ทำไม
ก็ท่านแจกยาไงให้ผมกินหลายทีแล้ว
อ๋อผมจะยาไม่พลิกแน่นอน
ฮะ
เหนื่อยไหมเลย
เหนื่อย
เหนื่อยกับการกินยา
ไอ้มันห่อยาประวิตร
เฮ้ยโอ้โหไปอามาวิทย์ หมอไหน หมอวิทูลน่ะ หมอวิชัย
หมอไม่ใช่
หมอวิชัย
ท่านแจกให้ผมกินหน่อยไม่ใช่ห่อยาผมไม่ห่อยาประวิตร
ผมกลัวท่านรับกินยาไปแล้วช็อกไง
ไม่ชอบหรอก เม็ดหนึ่งก็ได้
ติดยาหรือเปล่าเนี่ย ยาเลย
ยากินนี่แหละโรงพยาบาลนี่แหละ
ไม่ใช่ยาบ้ายาเลยนะ
ไม่ใช่
ผมกลัวท่านเล่นยาดิ
เล่นอยู่ยาแต่ไม่ใช่ยานั่น
อ๋อพวกยาบ้านี่เล่นไหม
ไม่ได้เล่นยาบ้า
กัญชานี่เล่นไหม
กัญชาเคยอยู่
อ๋อได้อยู่
ใช่ได้อยู่
พวกโคเคนพวกอะไร
เคยอยู่
ชอบไหม
ชอบ
เอาไหมล่ะ
เอา
เอาอะไร
ยาที่ท่านแจกให้ผมกินเนี่ย
ท่านต้องไปเอาที่ร้านผม
ผมไม่ได้ไปร้าน
โอ
ผม้จะซื้อน้ำกิน ท่านแจกให้ผมก่อนไม่ได้นี่ไม่นึงก็ได้
ผมเหม็น
ท่านมีอยู่
ผมก็ต้องกินอยู่ไงเพราะว่ามันเป็นยาระงับประสาท ท่านเป็นโรคประสาทนี้ท่านจะกินทำไม
โรคประสาท
ประสาทอะไร
ไม่ใช่ฝรั่ง
ฝรั่งหรือเปล่า
โรคประสาท
โรคประสาท
เป็นสมอง
เฮ้ยท่านโดนยิงเนี่ย
ผมโดนยิงนาบัน
คดีอะไร
ไม่มีคดีอะไรเขายิงชาวบ้านเฉย
เขาไปยิงท่านทำไม เขาไปยิงท่านนะ เขาไปยิงท่านแล้วท่านติดคุกอีก โดนยิงยังติดคุกอีกทำไมซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้
เรือนจำ
เรือนจำไหน
โคราช
เฮ้ย เขาพลิกดิ ต้องจำแบบระบบปิดเลยดิเนี่ย
เป็นงานระบบงานสเปคเลย
โอ้ใครทำไฟให้ที่นั่น
โอรามการ์ตูนทำไฟ
ฮะ ใครทำไฟนะ
โอรามการ์ตูน
โอลำกับไอ้การ์ตูน
เออ
โอทำไฟให้
ทำให้
แล้วงั้นก็ได้ค่าแรงอยู่ด้วยเงิน
ราคาแรงแต่เขาจ่ายอยู่
แล้วท่านไม่ให้เงินมาขอเงินผมทำไม
อ๋อผมจะซื้อน้ำกินอยู่มี10 บาทนี่
โอ้
ขอ10 บาท
อ๋อสรุปได้เงินแล้ว
ผมไม่ได้ ผมขอยากินหน่อยไม่ได้ไปร้าน
ต้องไปเอาที่ร้านยังไง ผมจะอธิบายท่านยังไง
นี่ยาในหอนี่อ่ะที่ชอบผม
ท่านทำไมตาดีเท่
ท่านเห็นอยู่ แม่จะเคยใจผมกินไม่เก่า
แบบเก่านะ
แบบเขาอย่างเก่า
โอ้
น้อยมันได้น้อย
มันได้น้อยไป
ไม่พอ
อีกรอบนึงค่อยมาเอาได้ไหมผมมีธุระ
ได้
แล้วท่านจะไปไหนก่อน
ผมจะเข้าบ้านเหรอ
ไม่ไปข้างหน้าแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เอานี่ที่เดินไปจะหาไปเอาขอเงินซื้อน้ำแล้วก็กลับบ้าน ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร
ไม่ใช่
เหนื่อย แก่ตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละลืมลืม
ลืมแก่แล้ว
คนแก่แล้ว ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอายุ
โอ้โหเกือบ40แล้ว
เอา
30 กว่า
30 กว่าโอ้ยังดูหนุ่มยังอยู่ดูหนุ่มอยู่ แต่ก็ยังดูเป็นทรงฤาษีเหมือนเดิม
ฤาษีเหมือนเดิม
ฤาษีอะไรครับ
ฤาษีหำรอด
โอ้ ทุกวันนี้ยังรอดไหมครับ
รอด
หมายถึงชีวิตรอดหรืออะไรเฮ้ย ท่านระแวงอะไรเฮ้ยตำรวจมาเนี่ย
ตำรวจมาจับ
อ๋อ
ตำรวจจับ
คดีอะไร
โรงพยาบาล
จะเอาท่านเมืองบาลน่ะ
ผมโรงพยาบาล
โอ้งั้นผมรีบขึ้นมาเลยผมส่งท่านบ้านดีกว่า
ไม่ต้องหรอกผมเดินไปเองก็ได้
ผมกลัวรถชนมันไฟแดง
ชนเรา ผมเข้าทางซอยนี้ เดินผมไม่ได้ขึ้นอะไรนี่ไปนะผมเดินขึ้นเดินนี่ซอยไป
อ๋อ ดูแลตัวเองด้วย
ไปละ
ไปเด้อ
เขาบอกกีตาร์ไม่ต้องอะไร
โอ้ สุลงดีขึ้นไหมนี่ท่านเนี่ย